สวัสดีค่ะทุกคน ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง PangponJS นะคะ วันนี้เนี่ยก็เป็นวันที่เรามามหาวิทยาลัยกันนะคะทุกคน เราก็เลยถือโอกาสมาทำคลิปซะเลยนะ ก็วันนี้เนี่ยเราก็จะมาเปิดกระเป๋าของเราให้ดูเลยนะคะ ว่าเรามามหาวิทยาลัยเราไปเรียน หรือว่าเราไปไหนมาไหนเนี่ยเราพกอะไรบ้าง ในกระเป๋าของเราเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ item อะไรที่เราเนี่ยขาดไม่ได้จะต้องพกติดตัวตลอดอยากรู้กันไหมวันนี้เราก็จะแบบมาเปิดกระเป๋าให้ดูแบบหมดเปลือกไปเลย โอเค เพื่อไม่เสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเปิดกระเป๋ากันเลย โอเคค่ะ ก่อนที่เราเนี่ยจะมาเปิดกระเป๋ากันนะคะ ก็ขออนุญาต tie-in กระเป๋าก่อนนะคะทุกคน ก็กระเป๋าอันนี้นะคะ ก็เป็นกระเป๋าจากแบรนด์ gastonluga นะคะ ก็คือทางแบรนด์นะส่งมาให้ปอนใช้ได้สักพักหนึ่งแล้วนะ แล้วตั้งแต่ที่ทางแบรนด์ส่งมาให้นะคะ เราก็ใช้ใบนี้มาตลอดเลย ก็คือเราชอบมากๆ เราชอบทั้งดีไซน์นะคะ ชอบทั้งแบบเนื้อผ้าคือการตัดเย็บทุกอย่างคือแบบดีมากทุกคน เอาจริงเราชอบมาก แล้วคือช่องใส่ของก็คือเยอะมากทุกคน กระเป๋าน่ารักมากเลยนะคะ ก็คือขอบคุณทางแบรนด์มากๆที่ส่งมาให้เรา แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยเขาก็ยังมีกระเป๋าอีกหลายแบบเลยนะคะ ทุกคนที่แบบเข้ากับไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนนะคะ ทุกคนสามารถเข้าไปดูกันได้ gastonluga เนี่ยก็จะเป็นแบรนด์มาจากสวีเดนนะคะ ทุกคน นอกจากเขาจะส่งกระเป๋ามาให้เราใช้แล้วนะคะ เขาก็ยังให้ส่วนลดเรามาแจกทุกคนอีกนะ ทุกคนน่ะสามารถเข้าไปดูที่เว็บไซต์ของเขาได้นะ ก็คือ gastonluga.com แล้วก็ถ้าเกิดใครสนใจซื้อนะคะ ก็สามารถกรอกโค้ด JSBAG15 เพื่อรับส่วนลด 15% ไปได้เลยนะคะ ก็เป็นโค้ดส่วนลดของปอนเองนะคะ ก็ถ้าเกิดใครใช้เนี่ยก็จะลด 15% นะคะ ใช้ได้กับกระเป๋าทุกใบเลย เดี๋ยวปอนจะแนบโค้ดนะคะ แล้วก็เว็บไซต์ของร้านค้าไว้ให้ใต้คลิปด้วยนะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเปิดกระเป๋ากันเลยนะคะ นี่อันนี้นะคะก็คือกระเป๋าที่เราเนี่ยใช้ไปเรียนแล้วเราก็ใช้ไปแทบจะทุกสถานที่เลยนะคะ ก็คือตั้งแต่เขาส่งมาให้เราก็ใช้มาตลอดเลย นี่ทุกคนจะเห็นแบบช่องใส่ของก็คือมันจะเยอะมากเห็นไหมเดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากช่องแรกกันก่อนเลยนะคะ ก็คือช่องนี้เนี่ยเราพกอะไรมาบ้าง โอเค ในช่องนี้นะคะ ก็จะมีประมาณนี้ทุกคน อันนี้นะคะก็จะเป็นแผ่นเช็ดแว่นนะคะ ก็คือปอนใส่แว่นใช่ไหมแบบเวลาแว่นมัวอย่างเงี้ยเราก็จะใช้แผ่นเช็ดแว่นนะคะ ของ Muji ก็จะเป็นประมาณนี้ คือแผ่นหนึ่งอ่ะใช้ได้หลายครั้งมากทุกคน แล้วก็คือเช็ดเลนส์กล้องก็ได้นะคะ เช็ดโทรศัพท์หน้าจอโทรศัพท์หน้าจอ iPad อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เช็ดแว่นด้วย จะบอกว่ามันใสกิ้งมาก แล้วก็อย่างต่อไป อันนี้จะเป็นหูฟังบลูทูธทุกคน ก็คือตอนนี้เราใช้ตัวนี้อยู่นะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นหูฟังบลูทูธนะคะของ Edifier ก็คือปอนใช้ตัวนี้อยู่นะคะ ตอนนี้ นี่น้องก็จะเป็นแบบประมาณนี้ ก็จะเป็นประมาณนี้ จะบอกว่าเราชอบน้องมากทุกคน เพราะว่าน้องอะแบตอึดมาก แล้วก็เสียงแบบเสียงโอเคเลยนะคะทุกคน ที่เราชอบก็คือแบตอึดเลยเราอะเคยแบบใช้ใส่เรียนนะคะ เราก็ใส่แบบทำงานฟังเพลงอะไรอย่างเงี้ย คือเราใช้ทั้งวันอะคือแบตยังลดไม่ถึง 50% อะอันนี้คือแบบดีทุกคนแนะนำโอเค ช่องนี้นะคะ ก็จะมีประมาณนี้เนาะ ก็คือใส่2อย่าง ใส่ผ้าเช็ดแว่น แล้วก็ใส่หูฟังบลูทูธ ต่อไปเราจะมาดูช่องต่อไปกันนะคะ ช่องต่อไปช่องไหน ช่องด้านข้างแล้วกันเนาะ ด้านข้างฝั่งนี้นะคะ อันนี้เราใส่เป็นสเปรย์แอลกอฮอล์นะคะทุกคน ช่วงนี้ก็คือต้องดูแลตัวเองนิดนึง ต้องพกสเปรย์แอลกอฮอล์นะคะ แล้วก็หน้ากากอนามัยด้วย โอเค มาดูช่องฝั่งนี้ ช่องฝั่งนี้ก็จะเป็นโทรศัพท์นะคะทุกคน แบบไม่มีอะไร เราจะเสียบโทรศัพท์ไปตรงนี้เลย เวลาเราออกมาอะไรเงี้ย เราก็เอาออกมาใช้ง่ายๆ เห็นไหม โอเค เราก็เปิดช่องเล็ก แล้วก็ช่องด้านข้างไปแล้วใช่ไหม ต่อไปเราจะมาดูช่องใหญ่กันทุกคน ช่องใหญ่นะคะ น้องก็จะเปิดได้แบบประมาณนี้ กว้างไหม <laughs> ช่องใหญ่ก็คือของจะเยอะหน่อยนะคะทุกคน ก็แบบคือน้องจุของได้เยอะมาก นี่ทุกคนพอเปิดมานะคะ ตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมีซิปเล็กๆแอบอยู่อีกนะคะ ทุกคน ตรงนี้เราเอาไปใส่ อุ๊ย อันนี้เราใส่ผ้าอนามัยนะคะ ทุกคน ก็แบบของผู้หญิง โอเค ของใช้ส่วนตัวของผู้หญิง ที่ทุกคนจะต้องใช้ทุกเดือนนั่นเอง <laughs> แล้วก็มาดูช่องใหญ่นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ เริ่มจากอย่างแรก อันนี้จะเป็นทิชชู่นะคะ กระดาษทิชชู่เอาไว้ซับหน้า เอาไว้แบบเช็ดต่างๆ แล้วก็จะมีกระเป๋าตังค์ กระเป๋าตังค์ก็ไม่มีอะไรมากนะคะทุกคน มีตังค์อยู่แบงค์เดียว <laughs> แล้วก็อันต่อไปอันนี้นะคะจะเป็นกระเป๋าอีกชั้นหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นกระเป๋าใส่เครื่องสำอางทุกคน อันนี้ก็เป็นของ gastonluga เหมือนกัน นี่เขาก็จะเป็นกระเป๋าหนังอย่างนี้เลยนะคะทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นแบบเหมือนสีธงชาติสวีเดนใช่ปะประมาณนี้ นี่เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดู พอเปิดเข้ามานะคะ น้องก็จะมีกระเป๋าข้างในอยู่อีกนะคะ เป็นแบบแบ่งเป็น3ช่อง อันนี้ก็จะเป็นช่องนึง อันนี้ก็จะเป็นช่องใหญ่ใช่ไหม แล้วก็อันนี้เนี่ยก็จะเป็นอีกช่องนึง เดี๋ยวเราจะมาแนะนำของที่เราพกมาแต่ละอย่างให้ดู เดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากของช่องแรกกันเลยนะคะทุกคน ช่องแรกเดี๋ยวเราให้ดูก่อน ช่องเล็กๆอ่ะ นี่ อันนี้ <laughs> จะเป็นพวกคอนซีลเลอร์นะคะ เอาไว้แบบปกปิดพวกสิวรอยสิวอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะมี BB นะคะ รองพื้นนะคะ แบบซองเนาะ เพราะว่าเราชอบแบบซองของ BK มาก ก็คือใช้ดีมาก แล้วก็อันนี้จะเป็นดินสอเขียนคิ้วนะคะ อันนี้เราซื้อมาจากที่ไดโซะนะ ถ้าจำไม่ผิดอ่ะ ก็จะแบบออกโทนน้ำตาลน้ำตาลหน่อยอะไรประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นช่องแรกนะคะทุกคน ช่องแรกก็จะเป็นประมาณนี้ ต่อไปไปดูช่องใหญ่กัน ช่องใหญ่ก็จะมีอันนี้จะเป็นเข็มกลัดทุกคน มันจะเป็นเข็มกลัดที่เอาไว้ติดกับกางเกง เอาไว้ติดกับอะไรอย่างเงี้ย เราพกเอาไว้นะคะ เผื่อฉุกเฉิน มียางมัดผม น่ารักไหม แล้วก็ต่อไป อันนี้แนะนำมากทุกคน นี่ น้องคือกระจกนะคะ เป็นกระจกที่มันมี3ฟังก์ชันทุกคน อันนี้ทุกคน อันนี้เราชอบมากๆ เราแนะนำมากๆเลยนะคะ น้องเนี่ยจะเป็นกระจกพกพาลูกหมูค่ะทุกคน ก็คือน้องเนี่ยจะมี3ฟังก์ชันในตัวนะคะ ก็คือ1เนี่ยน้องจะเป็นกระจกนะคะ เลื่อนลงมาเห็นไหมน้องจะเป็นกระจกนะคะ เอาไว้แบบส่องหน้าส่องอะไรอย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็2นะคะ ข้างหลังเห็นไหมจะมีปุ่มอย่างนี้นะคะ ถ้าเกิดเรากดครั้งนึงเนี่ย กดครั้งแรกเห็นไหมน้องจะเปิดไฟทุกคน ก็เอาไว้แบบเวลาเราส่องกระจกในที่มืดอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะแบบมีไฟตรงนี้ทำให้แบบเราเห็นหน้าตัวเองอะไรประมาณนี้ แล้วก็พอเรากดอันนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะปุ๊บน้องจะเปิดเป็นพัดลมทุกคน นี่ เวลาเราแบบไปไหนมาไหนนะคะ ทุกคน เราชอบมากๆทุกคน เหมาะกับอากาศเมืองไทยนะคะ เวลาเราแบบเดินทางไปที่ไหน เวลาเรามาเรียนอะไรอย่างนี้นะคะ แบบร้อนๆก็คือแบบเนี่ยยกกระจกมานะคะ เปิดพัดลมเลย เป็นไง เลิศไหม เราชอบมากอันนี้ อันนี้ก็คือต้องพกพาไว้ทุกที่นะคะ ทุกคน คือขาดไม่ได้ เพราะว่าเป็นทั้งกระจกนะคะ เป็นทั้งไฟ แล้วก็เป็นทั้งพัดลมในตัว คือแบบไม่ต้องพกอะไรไปเยอะแยะนะคะ พกแค่อย่างเดียวก็คือได้ถึง3อย่าง แล้วก็ราคาถูกด้วยนะ ราคาแค่แบบ40กว่าบาท โอเค ช่องใหญ่ของเราก็จะเหลืออันนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นที่ดัดขนตา แล้วก็พกเอาไว้ แล้วก็จะมีหวีนะคะทุกคน เอาไว้แบบหวี หวีมันก็ต้องเอาไว้หวีผมใช่ไหม หวีเอาจะไว้แบบทำอย่างอื่นมันก็ไม่ได้ <laughs> แล้วก็จะมีอันนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบที่ปัดแก้มอ่ะ มันจะเป็นบลัชนะคะของ 4U2 อันนี้ก็คือเราใช้มาตั้งแต่มัธยมแล้วทุกคน ก็คือนานมาก สภาพจะเป็นแบบนี่ สภาพก็คือแบบเละมาก สภาพก็คือแบบใช้นานมากทุกคน แล้วก็คือสีนี้สวยมาก เราชอบมาก อันนี้ก็คือพกติดตัวตลอด ต่อไปก็จะเหลือลิปนะคะทุกคน ลิปตอนนี้เราก็ใช้อยู่3แท่ง เริ่มจากอันนี้ก่อนเลยแล้วกันเนาะ นี่อันนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นลิปมัน ลิปมันเปลี่ยนสีนะคะ ของ ชื่อแบรนด์มันจางไปแล้วอะเราจำไม่ได้แล้วอะมันก็จะเป็นลิปมันนะคะ แบบเปลี่ยนสีแบบออกเป็นโทนแบบชมพูเล็กๆน้อยๆ แล้วก็พอเราทาลิปมันเสร็จเนี่ย เราก็จะมาต่อที่ตัวนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นลิปของ 4U2 เหมือนกัน อันนี้นะคะก็จะเป็นสี03นะ ก็เราอะชอบสีนี้มาก แล้วก็ลิปตัวต่อไปนะคะ เราก็จะทาตัวนี้เป็นตัวสุดท้าย ก็คือลิปของซาสินะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบสีแบบแดงๆนะคะ แบบสีแดงแรงฤทธิ์แบบ นี่จะบอกว่าลิปอันเนี้ยตอนที่เราซื้ออะเราซื้อช่วงโปรโมชั่นด้วยนะคะทุกคน ก็คือประมาณ ถ้าเราจำไม่ผิดนะ จาก 99 บาท หรือ 199 บาทนี่แหละ น้องลดเหลือแค่ 49 บาทเองทุกคน ไม่รู้ว่าตอนนี้แบบเขาหมดโปรโมชั่นหรือยังนะ ก็เดี๋ยวปอนอาจจะแนบลิงก์เอาไว้ให้เผื่อว่าใครอยากจะแบบลองไปใช้ตามเนาะ ก็ทุกคนสามารถไปซื้อตามวัตสัน EVEANDBOY อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นสี 03 นะคะทุกคน นี่ อันนี้ก็จะเป็นรุ่นใหม่เลยนะที่แบบเขาเพิ่งออกมา แล้วก็ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นของซาสินะคะ อันนี้จะเป็นสีเบอร์ 02 แล้วก็ส่วนอันนี้เป็นสีเชอรี่นะคะ แล้วก็ได้มาจาก EVEANDBOY เหมือนกัน เราก็จะแบบใช้ 3 ตัวนะคะ หลักๆ ลิปก็จะมีประมาณนี้ แล้วก็กระเป๋าเครื่องสำอางเราน่าจะหมดแล้วนะคะ เราก็เปิดให้ดูหมดแล้วประมาณนี้ กระเป๋าอันนี้นะคะ ก็เป็นของแบรนด์ gastonluga เหมือนกันเนาะก็คือแบบน้องจะเป็นกระเป๋าแบบกันน้ำนะคะ ทุกคนเนื้อแบบหนังจะเป็นแบบประมาณเนี้ย ตรงนี้นะคะก็จะหมดแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะมาดูช่องข้างในกันต่อนะคะ ทุกคนข้างในอันนี้เนี่ยก็จะเป็น power bank ทุกคนเป็นสิ่งสำคัญมากๆ เพราะว่าทั้ง iPad นะคะ ทั้งโทรศัพท์เราต้องการการชาร์จ นี่แล้วตรงนี้นะคะก็จะเป็นสายชาร์จนะคะ จะเป็นสายชาร์จ iPad แล้วก็จะเป็นสายชาร์จโทรศัพท์นั่นเอง ก็จะหมดแล้ว จะบอกว่าช่องตรงนี้คือแบบมันจะเป็นช่องนิ่มๆนะคะ ทุกคน ถ้าเกิดใครแบบมีแล็ปท็อปหรือว่าโน้ตบุ๊กอะไรเล็กๆเนี่ยก็สามารถใส่ช่องนี้ได้ น้องจะมีการกระแทกนะคะ2ชั้นเลย นี่ คือเราชอบลวดลายมากอะตรงนี้เขาก็จะแบบปักโลโก้แบรนด์ของ gastonluga นะคะทุกคน ก็คือการตัดเย็บทุกอย่างเนื้อผ้าดีมากทุกคน เราชอบน้องมากๆ โอเคสำหรับช่องใหญ่นี้นะคะ ทุกคนก็หมดไปเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาดูช่องต่อไปกัน คือน้องมีช่องข้างหลังด้วยนะคะ นี่ตรงนี้นะคะก็จะเอาไว้แบบใส่กับกระเป๋าเดินทางได้ ตรงนี้แล้วก็จะมีสลักชื่อแบรนด์ gastonluga ตรงนี้ แล้วก็ข้างหลังตรงนี้ทุกคน ข้างหลังตรงนี้น้องก็จะมีซิปอีก มันจะเป็นกระเป๋าที่จะแบบเห็นไหมมันจะมีการกระแทกอีกชั้นหนึ่งทุกคน ก็คือการกระแทกหลายชั้นมาก ตรงนี้ก็จะเป็นแบบหนาๆนิ่มๆนะคะ ไอช่องนี้เราเอาไว้ใส่ iPad นี่ก็จะเป็นแบบใส่ iPad เวลาไปเรียนนะคะ หรือว่าเวลาไปไหนมาไหน ก็คือถ้าเป็นแต่ก่อนใช่ไหมเราก็จะแบบพกสมุดหนังสือปากกาอะไรอย่างเงี้ยไปใช่ไหม แต่ว่าเดี๋ยวนี้พอเราได้ iPad มาแล้วนะคะ ก็คือพก iPad กับ Apple Pencil นะคะ ไปแค่นี้เครื่องเดียวก็คือจบเลยทุกคน เราก็จะแบบใส่ช่องนี้เอาไว้ เพราะว่าน้องแบบมีการกระแทก แล้วก็แบบสามารถเปิดใช้งานได้เห็นไหม นี่ก็จะหมดแล้วนะคะสำหรับกระเป๋าของเรา นี่ให้ดูของนะคะ เราแบบรื้อออกมาวางไว้ <laughs> โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะสำหรับสิ่งที่เราเนี่ยพกไปเรียนแล้วก็สิ่งที่เราเนี่ยพกเวลาไปไหนมาไหนนะคะ ทุกคน ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็น item ที่แบบขาดไม่ค่อยได้นะคะ ทุกคนก็ขึ้นอยู่ที่ว่าเราไปไหนเนาะถ้าเกิดเราไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยเราก็อาจจะไม่ได้พก iPad ไปนะคะ ถ้าเกิดเรามาเรียนอย่างเงี้ยเราก็เอา iPad มา ก็แบบขึ้นอยู่แต่ละสถานที่นะคะ ว่าเราจะไปที่ไหน แต่ไม่ว่าจะไปที่ไหนนะคะ ทุกคนเราก็จะแบบใช้กระเป๋าใบนี้ไปนะคะ เพราะว่าเราชอบมากๆคือช่องใส่ของน้องเยอะมาก แล้วก็จุของได้เยอะมากก็ถ้าเกิดใครชอบแนวกระเป๋าอย่างนี้นะคะ ก็สามารถแบบไปดูที่เว็บไซต์ของ gastonluga ได้เลยนะคะทุกคน แล้วก็อย่าลืมใช้โค้ด JSBAG15 ด้วยนะ เพื่อรับโค้ดส่วนลด 15% นะคะทุกคน คุ้มมากๆ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ก็ถ้าเกิดใครชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์กด subscribe ช่องของปอนด้วยนะคะ แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย ใครเนี่ยมี item อะไรเจ๋งๆนะคะ ที่แบบต้องพกติดตัวตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ อะไรที่แบบถ้าเกิดเราไม่ได้พกติดตัว เราจะรู้สึกว่ามันขาดหายอะไรไปบางอย่าง ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะสำหรับปอนก็จะมีประมาณนี้ บ๊ายบาย
อย่าเพิ่งปิดคลิปนะคะทุกคน ไหนๆเราก็มามหาลัยทั้งทีใช่ไหม เราก็เลยมี vlog เล็กๆมาฝากนะคะ
นี่เราอยากมาปีนผาที่นี่มากทุกคน แต่แบบยังหาเวลามาเล่นไม่ได้นะคะทุกคน ใครอยู่ธรรมศาสตร์นะคะ ก็แบบชวนปอนมาเล่นได้นะ อยากมาเล่นมากเลย
ตรงนี้นะคะทุกคนก็เป็นแบบส่วนหนึ่งของยิม7ที่เราชอบมากๆ ก็จะเป็นกระจกนะคะทุกคนก็จะเห็นแบบกระจกเต็มตัวเลย เป็นมุมกระจกของชมรม Cover Dance นะคะ เราก็เคยมาดูเขาซ้อมเต้นกันบ่อยๆ ขอเสนอการแต่งตัวมามหาวิทยาลัยวันนี้นะคะ รองเท้าแตะค่ะทุกคนคือแบบชิลมากๆ เอาจริงไม่รู้แบบใส่เข้ากันได้ยังไง ปิดท้ายคลิปของวันนี้นะคะ เราก็จะพาไปกินอะไรอร่อยๆกัน ก็คือที่นี่เลยนะคะฮอตโตบันธรรมศาสตร์ ก็เป็นร้านที่ปอนเนี่ยชอบกินมากๆ โดยร้านนี้นะคะ ก็ตั้งอยู่ใกล้ๆกับยิม7เลยนะคะ เดินข้ามถนนมานิดนึงเนี่ยก็ถึงแล้ว แล้วก็ข้างหน้าร้านนะคะ ก็จะเป็นสนามฟุตบอลหญ้าเทียม เวลาเรามานั่งกินนะคะ เราก็สามารถแบบมาดูนักบอลเล่นกันได้
นี่ทุกคนอันนี้ก็เป็นของเรานะคะ ก็คือแบบเราสั่งเป็น บันไก่กรอบ แล้วก็มีชาบาเล่นะคะ แล้วเขาก็จะแบบให้ถุงมือมานะคะ ทุกคนเอาไว้แบบกินบันคือมันอร่อยทุกคนแนะนำให้มากินเลย
แต่มันเหมือนวันนี้จะมีงานอะไรสักอย่างด้วยนะเห็นเขาตั้งเต็นท์อะไร
โอเคค่ะ ตอนนี้ก็ปิดคลิปได้แล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย